มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพุธที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ซึ่งตรงกับวัน ขึ้น ห้า ค่ำเดือน สาม ปีเถาะนะครับนะวันนี้นะตามประเพณีของต่างประเทศเนี่ยจะเชื่อว่าเป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะครับ วันที่นักบวชเซนต์วาเลนไทน์ยอมอุทิศตัวเองนะครับในการจัดงานแต่งงานให้กับ คู่รักที่อยู่ในคุกนะครับ และตัวเองก็ต้องถูกประหาร ถือว่าเป็นการมอบความรักที่ยิ่งใหญ่ นะครับ อุทิศตัวเองนะทีนี้คนที่ได้รับการแต่งงานจากตรงนั้นเนี่ยนะพอพ้นสงครามแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาดอกกุหลาบสีแดง มาปลูกเอาไว้หลุมศพของนักบวชเซนต์วาเลนไทน์นะครับเพราะฉะนั้น ดอกกุหลาบสีแดงนั้นหมายถึงชีวิตและเลือดเนื้อที่นักบวชเซนต์วาเลนไทน์นั้น ได้มอบให้กับ คนรักถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญดังนั้นใครที่ได้รับดอกกุหลาบสีแดงนั้นถือว่า แฟนของคุณนั้นมอบทั้งชีวิตและหัวใจเลือดเนื้อทั้งหลายให้กับคุณแล้วนะครับรักษาความรักไว้ให้ดีๆนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีแล้วมีประโยชน์นะ คนที่ชมทาง TikTok นะครับกด หัวใจนะครับกด save repost คลิปนี้ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับผมนะสำหรับคนที่ชมทางทุกๆแพลตฟอร์มนะครับกดไลค์กดหัวใจแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผม สีที่เป็นมงคลเสริมโชคลาภในวันนี้นะครับก็จะเป็นสีเทาส่วนสีที่โดดเด่นทางด้านการอุปถัมภ์และนะครับ ดึงดูดความโชคดีทั้งหลายก็คือสีเหลืองอ่อนสีขาวนะครับสีที่ ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีชมพู วันนี้นะครับเลขนำโชคนะครับได้แก่เลขสองเลขสี่เลขห้าเลขเจ็ด เลขแปดเลขเก้าและเลขหกครับผมดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมใครที่สนใจนะครับท่านผู้ชมทาง TikTok นะครับกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยแต่ถ้ากดแล้วมันไม่ไปนะครับสามารถกดติดตามแล้วก็ส่งข้อความทาง inbox ใน TikTok มาหาอาจารย์ได้เลยนะครับผมและ นะคนที่ชมทางทุกๆแพลตฟอร์มสามารถติดต่ออาจารย์ได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผมนะอ่ะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับมาดูกันซิว่านะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันใครที่ชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จนะครับใครที่ เพิ่งรับชมนะครับกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ไพ่อยากจะบอกอะไรวันนี้ได้ไพ่เก้าดาบนะครับภาพรวมนั้นไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เพราะว่าคุณเป็นคนที่คิดเยอะแบกทุกเรื่องแบกทุกปัญหา งานของคุณนั้นวันนี้ค่อนข้างจะต้องค่อยๆเคลียร์ปัญหาทีละเปราะนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับต้องทำจิตใจให้โล่งให้ว่างเคลียร์หน้าโต๊ะทำงานอย่าให้รกเกินไปนะครับการเงินก็เช่นกันครับวันนี้นะเงินยังไม่เข้านะครับหรือว่าโชคลาภยังไม่มีนะครับต้องรู้จักบริหารจัดการในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะครับสุขภาพครับช่วงนี้ให้ระวังโรคเครียดอาการปวดหัวไมเกรนนะครับความรักคนโสดคุณดูจริงจังกับความรักมากเกินไปจนทำให้คุณเครียดนะครับวันนี้ความรักจึงไม่สมหวังคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะคุณมักจะเครียดในเรื่องของปัญหาครอบครัวนะครับต้องค่อยๆพูดคุยกันนะฮะอย่าคิดคนเดียวครับนะค่อยๆแชร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันเนาะนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปทำบุญนะครับโดยเฉพาะซื้อไม้กวาดซื้อนะครับอุปกรณ์ทำความสะอาดไปถวายวัดนะครับจะโชคดีนะแล้วก็ไหว้พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคนะครับผม ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ห้าดาบนะครับภาพรวมของกิจการในวันนี้ถือว่าคุณเป็นคนที่อดทนนะครับแล้วก็สู้ในทุกสถานการณ์นะครับไม่ยอมแพ้อะไรเลยนะตอนนี้นะครับแต่เชื่อว่าวันนี้นะครับความอดทนของคุณนั้นนะครับจะประสบความสำเร็จนะครับคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็ยังมีความมุ่งมั่นมุ่งหวังที่ดีอยู่นะครับนะต้องฝ่าฟันต่อไปครับการเงินก็เช่นกันครับวันนี้ยังไม่ค่อยสมหวังยังไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับสุขภาพนะครับให้ระวังเรื่องกระเพาะอาหารนะครับเนาะเพราะว่าเป็นคนคิดเยอะคิดมากนะครับ ความรักคนโสดวันนี้นะถ้าคุณรักใครชอบใครก็ต้องนะครับอย่าท้อถอยอย่าท้อแท้ครับเพราะว่าใกล้จะสมหวังแล้วคนที่มีคู่นะครับวันนี้เวลาที่คุณเจอปัญหาอะไรต้องค่อยๆคุยกันเพื่อความรักของคุณนั้นจะได้ดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับครูบาอาจารย์เก่าๆเป็นหิ้งพระนะครับทำความสะอาดหิ้งพระด้วยนะครับผมอ่านะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่สี่ไม้เท้านะวันนี้ภาพรวมของวันนี้คือความมั่นคงความสมบูรณ์แบบนะครับกิจการงานนั้นถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมนะงานกำลังมาดีเลยนะครับการเงินก็เช่นกันจะมีเงินทองไหลมาเทมานะครับจากงานที่คุณทำอยู่นะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับ สุขภาพครับวันนี้ความแข็งแรงการเจ็บป่วยคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะครับ คนโสดครับวันนี้นะก็จะมีคนเข้ามาชอบเข้ามารักนะครับเพราะว่าตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักของคุณนั้นจะคลี่คลายนะครับนะความรักของคุณนั้นจะสมบูรณ์แบบนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพระศรีวลีนะครับหรือว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะจะดีมากๆเลยนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืน ได้ไพ่ ราชินีดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมถือว่าดีนะครับแต่อาจจะต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเองเยอะหน่อยนะครับจึงจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะครับการเงินก็เช่นกันคุณมักจะต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการหาเงินหาทองนะครับเหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์นะสุขภาพนะครับวันนี้ การเจ็บป่วยก็ถือว่าดีขึ้นดีขึ้นนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่เจ็บป่วยก็ถือว่าวันนี้ให้ดูแลสุขภาพในเรื่องของการพักผ่อนน้อยด้วยนะครับความรักคนโสดคุณเป็นคนชอบอยู่คนเดียวนะครับจึงไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งสักเท่าไหร่นะครับเนาะวันนี้ความรักเลยอยากอยู่คนเดียวมากกว่านะครับคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ก็ก็ให้ระวังปัญหานะครับ การไม่ลงรอยกันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าพอเคลียร์กันได้วันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระแม่นะครับไม่ว่าจะเป็นพระแม่อุมาพระแม่กวนอิมอะไรก็แล้วแต่นะครับนะก็จะดีที่สุดเลยนะครับ คนพุธกลางคืนก็เช่นเดียวกันนะครับผมท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ได้ไพ่ Strength นะครับวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมแล้วไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่แค่ไหนหรือปัญหาคุณจะใหญ่แค่ไหน แต่ความสามารถของคุณนั้นจะสามารถเคลียร์ทุกอย่างได้ในเรื่องของงานนะครับคุณจะได้รับงานใหญ่ๆงานดีๆเข้ามานะครับเฮงๆปังๆการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับมักจะมีเงินทองเข้ามาหาคุณอย่างไม่ขาดสายนะครับต้องเตรียมรับเงินแล้วก็ที่สำคัญนะครับให้เก็บเงินเอาไว้ด้วยเนาะสุขภาพนะครับวันนี้นะฮะดูแข็งแรงนะครับนะคุณเป็นคนที่สุขภาพดีนะครับ ความรักคนโสดนะครับช่วงนี้ความรักมักจะมีคนเข้ามาในใจของคุณนะครับแต่ว่าตัวคุณเองมักจะเป็นคนที่ยังไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะครับผมคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักของคุณถือว่าเอาอยู่นะครับในฐานะที่คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวถือว่าโชคดีทีเดียวนะครับนะปัญหาต่างๆนั้นคุณสามารถเคลียร์ได้วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้สวดมนต์ไหว้พระเยอะๆและไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระแม่นะครับก็จะโชคดีนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ แปดดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมแล้วนะครับอึดอัดพอสมควรเนาะอุปสรรคเต็มไปหมดเลยจะทำนู่นก็ติดอันนั้นแต่ทำอันนั้นก็ติดอันนี้ นะต้องทำทีละอย่างครับคุณเนี่ยนะเอางานมาไว้ยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะครับการเงินนะครับวันนี้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ให้ระวังในเรื่องของการชักหน้าไม่ถึงหลังรายได้ยังไม่ดีนะครับสุขภาพนะครับให้ระวังเรื่องของกระดูกหลังนะครับการปวดหลังอาการชาตามปลายมือปลายเท้าความรักคนโสดวันนี้คุณยังไม่อยากมีใครเข้ามาเพราะว่าช่วงนี้เท่านี้ก็เครียดแล้วนะครับนะก็เลยยังอยู่เฉยๆนิ่งๆอยู่นะครับ คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ความรักมีปัญหารอบด้านในเรื่องของครอบครัวนะครับนั้นอย่าคิดเยอะในช่วงนี้ให้อยู่นิ่งๆกับตัวเองก่อนนะครับ เมื่อใจนิ่งแล้วคุณก็จะมองเห็นทางออกเองนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ พระสังกัจจายนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายจีนนะครับก็จะโชคดีมากนะครับ ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่ The Empress นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์และช่วยเหลือ งานคุณมาดีมากนะครับในวันนี้เนาะนะครับ การเงินจะมีโชคลาภจากผู้หญิงที่สูงอายุนะครับ สุขภาพนะครับ ระวังโรคภายในท้องลำไส้ไม่ค่อยดีนะครับ ปวดหลังด้วยเนาะความรักคนโสดวันนี้จะมีคนมาชอบนะครับ มีคนมาแอบชอบนะต้องสังเกตดีๆ คนที่มีคู่ครับ วันนี้ความรัก happy นะครับ มักจะได้รับความรักของขวัญของรางวัลจากแฟนหรือคนรักของคุณครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระแม่นะครับ ดูแลหิ้งพระนะครับนะเอาพวงมาลัยไปกราบพ่อกราบแม่ด้วยก็จะโชคดีครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับ สุขสันต์วัน Valentine's Day นะครับ ขอให้มีความสุข ขอให้รักษาในสิ่งที่มีไว้ให้ดีๆนะครับ สวัสดีครับ